โอเคสบายดีทุกคนวันนี้ก็มีมูเพื่อนเฟซขอมาว่าให้แต่งหูให้แน่นนิคน zoom หูมาให้เนาะเนี่ยจะบันทึกเลยจกหูตัวนี้ละให้ได้เป็นคือตัวนี้ละทุกคนอ่านี่นี่แบบสาวนี่เลยโอเคแล้วพื้นมันเนาะเราก็จะไปเบิ้งต่อไปก็เข้าไปเลยแอปตัวนี้เนาะทุกคนใช้ปกติเลย p i c a r t เราทาแป๊บหนึ่งเพราะว่าได้ใช้อินเทอร์เน็ตแอปตัวนี้ทุกคนอโอเคเปิดได้แล้วก็ท่าแป๊บหนึ่งนะจะเป็นก็วนี่เราก็ต้องไปที่รูปทั้งหมดนะโอเคคลิกเข้าไปเลยคลิกเข้าไปแล้วจะเลือกพื้นเลยมีแนวะหุบที่ต้องการนะจะมีเอาพื้นมันก็อนนะหุ้ตัวนี้เนาะทุกเทือมันจะเด้งโฆษณานะทุกคน หลังจากได้มาก็มาที่เพิ่มรูปทายว่าเพิ่มภาพทายเนาะแต่ก็ไปหลังจากนั้นก็เลือกโฮมเที่เราต้องการจะตัดใส่เนาะโอเคเราจะได้มาแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่คัดรูปฟรีนะทุกคนขวดสุดนี้เลยโอเคแล้วต่อไปก็ ติ๊กบอลบุคคลนะทุกคนบุคคล้ายสุดแล้วมันจะให้ให้อัตโนมัติเลยเราท่าแป๊บหนึง่งโอเคนะจังาจาน,นมันก็นจะเป็นหมายแดงนี้ขึ้นมานะทุกคนหมายแดงนี้หมายถึงว่ามันเลือกเอาเฉพาะบุคคลหรือว่าผู้คนเนะี่เราจะเลือกเพิ่งว่ามันอย่างละเอียดบอยนะครับย่งละเอียด,ยยดถ้ามันยังละเอียดนะเนาะเราจะไปผู้ผู้กันเนาะภาษาไทยว่าผู้กันแต่ภาษาลาวเราจะว่าทาเลย ให้ทาเติมแต่งใส่หน่อยหนึ่งให้มันละเอียดขึ้นหน่อยหนึ่งนเานาะบอนด์เดียวยังบละเอียดเราก็กวดเบิ้งได้นะบอนดดียบละเอียดเราก็เติมแต่งเข้าไปเลยทาลูปใส่เลยเนาะทุกคนอ่าถ้ามันถ้ามัน,ถ,มนถ้าเอาซื้อว่ามันจังหน้าเกินไปเราก็ลบได้เนะาะทาทาไปเลยโอเค สามารถลบออกได้นะบอลอ่าจะซูมมาแจนี่นะมันทามาเต็มหรือว่ามันทาเกินก็จะลบออกได้ลบแล้วก็ทาคืนไม่นี่นะทาคืนไม่แล้วโอเคโอเคเอาเิ่งว่ามันไปจะได้แล้วสังเกตเพิ่งว่าบอลน,นี่มันเป็นแดงนี่มันจะเลือกไงครับเพราะแต่เขาก็ต้องไปลบมันออกคือเก่าเขาก็ต้องไปแต่ลบออกเลย ลบออกเลยลบออกแล้วจะเบ่งให้ละเอียดนะว่าลบได้หรือเปล่าโอเคลบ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 ออกแบบนี้เลยทุกคนคอยรูบออกมาให้มันละเอียดรีๆครับหนึ่งแต่ที่จริงมันจะบริอียดซ้ำแต่งยนต์มาคอมเนาะเพราะในคอมมันจะละเอียดกว่านี้มันมายอัตโนมัติให้เลย เท้าลบลบมันจะเป็นแบบซีและย้อนขับไตเนาะโอเคมารูป,ร,ปรูปคืนนี้บันนึงเพื่อให้มันละเอียดแต่จะกดบ่งหุม้มันจะเป็นแบบซีเนาะโอเคถท้าโอเคเราก็บันทึกไปเลยอ่าบันทึกออกมานี่สามารถขยายออกหรือว่าเหตุย่อเขาได้เนาะจากนั้นเราจะมา เบิ่งด้านมันถ้ามันเสลี่ยงด้านเอาก็พลิกสามารถพลิกได้เลยมาเบิ่งนี่หมุนหมืนพลิกมันใหญ่เกินไปเราก,ก็จะย่อเข้าออนะทุกคนย่อ,อเข้าให้มันพอดีย่อต้องย่อตรงเอาพอดีเนาะถ้าถ้าเฮ็ดแปลเกินไปก็นคนจะเป็นคนใหญ่เพราะมันจะบ่งามเราจะพุ่นเพียวๆสูงๆในนี้นมันจะงาม Okay. ต่อไปแล้วต่อไปก็จะเบิ้งว่ามันโอ okay, เคบอเบิ้งว่านะมันจะเนียน,ปนไปไหเบิ้งขามันจะเรียบเนียน,ปนไปไนเฮ่อปับปับเอาก็ได้หรือว่าเอาปับเลยก็ได้เนาะปะปกติไปเลยก็ได้ถ้าเอายากลบหากลบออกได้เนาะอันนี้ แล้วแต่บุคคลมักตอนนี้แล้วแต่บุคคลเลยสามารถลบลบลบได้ถ้าบูงงามเาก,ก็บลบมาเลยปะเลยโอเคทุกคนต่อไปเขาก็ใส,ใส่แบบเงาเนาะทุกคนเงานี่เขาจะใส่สีขาวให้มันแบบอ่าเป็นยังไงให้มันแบบสว่างขึ้นเนาะให้คนไปโดดเด่นขึ้นอีกอตัวนี้สามารถสามารถปรับซ้ายปรับมาขวาแล้วก็ขึ้นลงได้นเนาะ โอเคัจะประมาณนี้อ่าจะพอดีเนาะทุกคนอ่าแล้วความสว่างเขาก็จะปรับเพิ่มขึ้นน้อยนึงเนาะเพื่อให้คนแจ้งขึ้นแล้วก็เพิ่มไฮไลท์เข้าไปโอเคหลังจากนั้นก็นไปต่อด้วยอ่าความอิ่มตัวเราจะปรับขึ้นน้อยนึงเพื่อให้อ่าหน้ามีสีสันเนาะ อ่าประมาณน้อยนึงประมาณนี้ก็ได้โอเคแล้วต่อไปเราจะอ่าใส่อุณหภูมิเนาะอุณหภูมินี้ใส่หลายก็โบโงามนะครับก็ต้องพันมาหน่อยนึงเพื่อให้มันออกแบบสีแบบอ่าเขียวๆหน่อยนึงเนาะเพื่องเป็นหูสมจริงลิ้นจะพันกันละอา่าแบบสีหน้าฮัหากหน้าฮัากโทนุนๆเนาะ แล้วต่อไปนำไปใช้นะทุกคนนะแล้วก็กดบันทึกมันจะมีข้อสนาเด้งขึ้นมาเรียบร้อยนาะวันนี้เราจะไปเบิ้งที่หูภาพกันเข้ามาที่หูภาพเพิ่งโอเคลังจะเข้ามาหูภาพนะนี่ทุกคนหูต้นสปับนี่หูพื้น นี่ก็จะพลนนะครับเนะาะพี่ได้งามบอกทุกคนคอมเมนต์หแน่เป็นในคอมเมนต์ไว้เลยอย่างหูอย่างจอ,อ่เซตถามได้นอนหรือว่าคอมเมนต์ใต้กองคลิปได้เลยโอเคขอบใจที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะถ้าถึกใจก็ก,กดไลค์ให้แน่ที่สำคัญอย่าลืมติดตามซ่องให้แน่ขอบใจบายบาย